สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.1 นะคะ พบกับคุณครูนะคะ ในคลิปที่2นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่3 เรื่องเลขยกกำลังนะคะ แต่ในคลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณเลขยกกำลังนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนกติกาเดิม สมุด หนังสือ ปากกา ดินสอ นักเรียนเตรียมให้พร้อมนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ มาพบกับหัวข้อแรกในวันนี้นะคะ ที่เราจะเรียนการคูณและการหารเลขยกกำลังนะคะ วันนี้เราจะเรียนเพียงแค่1หัวข้อเท่านั้นนะคะ ก็คือการคูณของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนหรือไปดูนิยามของมัน เรามาดูตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวอย่างเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมตารางต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ มาดูตัวแรก 3 ยกกำลัง 3 คูณกับ 3 ยกกำลัง 2 นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณก็จะได้วงเล็บแรก 3 คูณ 3 คูณ 3 คูณกับวงเล็บที่ 2 ก็คือ 3 คูณ 3 นะคะ นักเรียนมาดู 3 ยกกำลัง 3 ก็คือ 3 คูณกันกี่ตัวคะ3 คูณกัน 3 ตัวนั่นเองนะคะ ตัวคูณก็คือ 3 ยกกำลัง 2 แสดงว่ามี 3 คูณกันกี่ตัว 2 ตัวนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาเขียนผลคูณในรูปของเลขยกกำลัง ก็จะได้ 3 ยกกำลัง 5 นะคะ มาดูเลขชี้กำลังของตัวตั้งคืออะไรคะ เลขชี้กำลังของตัวตั้งก็คือ 3 เลขชี้กำลังของตัวคูณก็คือ 2 เมื่อนำผลรวมของเลขชี้กำลังมารวมกันก็จะได้ 5 นั่นเองนะคะ ตัวอย่างต่อมา 3 ยกกำลัง 2 คูณกับ 3 ยกกำลัง 4 วงเล็บแรก 3 คูณ 3 คูณกับวงเล็บที่ 2 3 คูณ 3 คูณ 3 คูณ 3 นั่นเองนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณของเลขยกกำลังก็จะได้ 3 ยกกำลัง 6 เลขชี้กำลังของตัวตั้งคือ 2 เลขชี้กำลังของตัวคูณคือ 4 ผลรวมของเลขชี้กำลังก็คือ 6 นั่นเอง ตัวต่อมาลบ2ทั้งหมดยกกำลัง 3 คูณกับลบ2ทั้งหมดยกกำลัง 2 นะคะ วงเล็บแรกก็จะได้ลบ2คูณลบ2คูณลบ2คูณกับวงเล็บที่ 2 ก็คือลบ2คูณกับลบ2 เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณเลขยกกำลังก็จะได้ลบ2ยกกำลัง 5 เลขชี้กำลังของตัวตั้งก็คือ 3 เลขชี้กำลังของตัวคูณก็คือ 2 ผลรวมของเลขชี้กำลังจะเท่ากับ 5 นั่นเอง ตัวต่อมา 0.5 คูณกับ 0.5 ทั้งหมดยกกำลัง 3 นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวตั้งตัวแรกก็คือ 0.5 มีเลขชี้กำลังเขียนกำกับไว้ไหมคะ ไม่มี ถ้าไม่มีแสดงว่าตัวนี้มีกำลังเป็น 1 ซึ่งยกกำลัง 1 เขาจะไม่นิยมเขียนนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูว่าจะเขียนในรูปของการคูณกันในเลขยกกำลังได้อย่างไรนะคะมาดูตัวแรก ตัวตั้ง 0.5 ยกกำลัง 1 ก็มี 0.5 เพียงตัวเดียว คูณกับวงเล็บที่ 2 0.5 ยกกำลัง 3 แสดงว่ามี 0.5 กี่ตัวคะ มี 0.5 3 ตัว เราก็เขียนเลย 0.5 คูณ 0.5 คูณ 0.5 นั่นเองนะคะ ฉะนั้นฐานของมันก็คือ 0.5 เลขชี้กำลังก็คือ 4 เลขชี้กำลังมาจากเลขชี้กำลังของตัวตั้งบวกกับเลขชี้กำลังของตัวคูณ ก็คือ 1 บวกกับ 3 จะได้ 4 นั่นเองนะคะ มาดูเลขชี้กำลังของตัวตั้งเป็น 1 เลขชี้กำลังของตัวคูณเป็น 3 รวมกันเป็น 4 นะคะมาดูตัวอย่างสุดท้าย เศษ2ส่วน3คูณกับเศษ2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง2เหมือนเดิมเหมือนกับตัวอย่างก่อนหน้านี้ ตัวตั้งมีกำลังเป็นเท่าไหร่คะมีกำลังเป็น 1 ซึ่งไม่นิยมเขียนใช่ไหมคะ เรามาดูว่าเขียนในรูปของการคูณได้อย่างไร ก็จะได้2ส่วน3คูณกับ2ส่วน3คูณกับ2ส่วน3นะคะ ก็จะได้2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง3เลขชี้กำลังของตัวตั้งคือ 1 เลขชี้กำลังของตัวคูณคือ 2 ผลรวมของเลขชี้กำลังก็จะเท่ากับ 3 นะคะทีนี้ มาดู ต่อไป เมื่อกี้เราดูตัวอย่างกันแล้ว บางคนพอจะจับทางได้แล้วว่าการคูณของเลขยกกำลังไม่น่าจะยากเกินความสามารถของนักเรียนนะคะ เรามาดูนิยามของมันนะคะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าในกรณีทั่วไป พิจารณา A ยกกำลัง m คูณกับ A ยกกำลัง n เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆ m และ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่า a ก็คือฐาน m และ n จะเป็นเลขชี้กำลัง ซึ่งเลขชี้กำลังของมันเป็นจำนวนอะไรคะ เลขชี้กำลังจะเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ทีนี้เรามาดูนิยาม เขาบอกว่า a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n จะเท่ากับในวงเล็บ a คูณ a คูณ a คูณ a m ตัว คูณกับ a คูณ a คูณ a n ตัวนั่นเองนะคะ นักเรียนฟังจากนิยามแล้วอาจจะงงนะคะเขาบอกว่าเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆ m และ n เป็นจำนวนเต็มบวก a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n จะเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะคะ ฟังแล้วมีทั้ง a มีทั้ง m มีทั้ง n อะไรก็ไม่รู้นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูหลักการจำง่ายๆนะคะ การคูณเลขยกกำลังนะคะ ถ้าหลักการจำก็คือเลขฐานเหมือนกันคูณกันให้นักเรียนนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนั่นเองนะคะ ฟังจากนิยามแล้วอาจจะงงเราไปลองดูตัวอย่างกันต่อไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ นักเรียนจะเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างเขาบอกว่า จงเขียนผลคูณ 7 ยกกำลัง 5 คูณกับ 7 ยกกำลัง 8 ในรูปของเลขยกกำลังนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าฐานเหมือนกันไหมคะ ฐานเหมือนกัน ฐานเป็นเลข 7 ตัวตั้งเป็น 7 ยกกำลัง 5 ตัวคูณเป็น 7 ยกกำลัง 8 ก็จะได้ 7 ยกกำลัง 5 คูณกับ 7 ยกกำลัง 8 จะเท่ากับ ฐานคงไว้เหมือนเดิม เอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันคะ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน เลขชี้กำลังของตัวตั้งคือ 5 เลขชี้กำลังของตัวคูณก็คือ 8 ฉะนั้นก็จะได้ 7 ยกกำลัง 13 นั่นเอง ดังนั้น 7 ยกกำลัง 5 คูณกับ 7 ยกกำลัง 8 จะเท่ากับ 7 ยกกำลัง 13 มาดูตัวอย่างต่อมา จงเขียนผลคูณลบ2ยกกำลัง 9 คูณกับลบ2ยกกำลัง 12 อันนี้ก็เหมือนเดิมฐานเหมือนกันนะคะ จากลบ2ยกกำลัง 9 คูณกับลบ2ยกกำลัง 12 จะเท่ากับลบ2ยกกำลัง 9 บวกกับ 12 จะได้ลบ2ยกกำลัง 21 นะคะ ดังนั้นลบ2ยกกำลัง 9 คูณกับลบ2ยกกำลัง 12 จะเท่ากับลบ2ยกกำลัง 21 นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ หลักการง่ายๆ ก็คือฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 2 ง่ายๆแล้วมาดูตัวอย่างที่ 3 กันต่อค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างต่อไป จงหาผลคูณของ 7 ยกกำลัง 5 คูณกับ 343 ในรูปของเลขยกกำลัง ข้อนี้ทำไมฐานเหมือนกันไหมคะ ฐานไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ อันดับแรกที่นักเรียนจะต้องทำ นักเรียนจะต้องทำฐานให้เหมือนกันก่อน จากนั้นก็เข้าสู่วิธีการคูณกันของเลขยกกำลังได้เลย ทีนี้มาดูจาก 7 ยกกำลัง 5 คูณกับ 343 ก็จะได้เท่ากับ 7 ยกกำลัง 5 คูณกับ 7 ยกกำลัง 3 นะคะ 7 ยกกำลัง 3 ได้มาจากไหน ก็ได้มาจากการแยกตัวประกอบของ 343 นั่นเองนะคะ นักเรียนก็ต้องหาจำนวนที่เหมือนกัน 3 จำนวน โทษทีค่ะ นักเรียนจะต้องหาจำนวนที่เหมือนกัน ไม่รู้ว่ากี่จำนวนคูณกันแล้วได้ 343 นะคะ ข้อสังเกตง่ายๆเลยนะคะ นักเรียนเห็นอยู่แล้วพื้นฐานเดิมของมันนะคะ จากโจทย์ให้มาเป็นเลขอะไร นักเรียนสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าฐานจะต้องเป็นตัวนั้นแน่นอนนะคะทีนี้เราได้แล้วนะคะ 343 เราก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก็จะได้ 7 ยกกำลัง 3 ต่อไปในเมื่อฐานทั้งตัวตั้งและตัวคูณเหมือนกันแล้วนะคะ เราก็เข้าสู่หลักการคูณของเลขยกกำลังเลยนะคะ ก็คือการนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนั่นเองนะคะ ก็จะได้ 7 ยกกำลัง 5 บวกกับ 3 นั่นเอง ก็จะเท่ากับ 7 ยกกำลัง 8 นะคะมาดูตัวอย่างต่อมา จงเขียนผลคูณของ 2 ยกกำลัง 9 คูณกับ 2 กำลัง 2 คูณกับ 2 ยกกำลัง 8เริ่มแล้ว มีมา 3 ตัวแล้ว จาก 3 ตัวอย่างข้างต้น เราคูณกันเพียงแค่ 2 ตัว มาดูตัวนี้คูณกัน 3 ตัว ทีนี้จากการสังเกตของนักเรียนแล้ว ฐานน่าจะเป็นเลขอะไรคะเก่งมากเลยค่ะ ฐานน่าจะเป็นเลข 2 แต่เราไม่รู้ว่า 2 น่ะยกกำลังอะไรแล้วได้ 8 ใช่ไหมคะ เราก็ต้องแยกตัวประกอบของ 8 เพื่อที่จะหาจำนวนนั้นออกมานะคะ เมื่อหาออกมาได้แล้ว เราก็จะได้ 2 ยกกำลัง 9 มาจากโจทย์กำหนดให้ 2 ยกกำลัง 2 มาจากโจทย์กำหนดให้ ส่วน 2 ยกกำลัง 3 ก็มาจากการแยกตัวประกอบของ 8 นั่นเอง แล้วเราก็เขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง ในเมื่อว่าเราได้เลขฐานเหมือนกันแล้วนะคะ เราก็เข้าสู่กระบวนการคูณกันของเลขยกกำลัง ก็คือฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนั่นเอง ก็จะได้ 2 ยกกำลัง 9 บวก 2 บวก 3 จะเท่ากับ 2 ยกกำลัง 14 นั่นเอง นะคะ พอที่จะเข้าใจไหมคะ ครูว่านักเรียนเก่งนักเรียนทำได้พอที่จะเข้าใจเราไปต่อกันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างนี้ จงเขียนผลคูณ 25 คูณกับ 125 ในรูปของเลขยกกำลัง มาดูอันนี้ ไม่มีตัวไหนเลยที่อยู่ในรูปของเลขยกกำลังใช่ไหมคะนักเรียนจะต้องเปลี่ยนจำนวนพวกนี้ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังนะคะจำนวนที่ครูให้ในตัวอย่างจะเป็นจำนวนที่นักเรียนพบเจอในชีวิตประจำวันและในเรื่องของเลขยกกำลังจะใช้จำนวนพวกนี้บ่อยมากที่สุดนะคะทีนี้เรามาดู 25 และ 125 เรามาเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้อย่างไร นะคะ25 25 ก็คือ 5 ยกกำลัง2หมายความว่า 5 คูณกันกับ 5 นั่นเองนะคะส่วน 125 ก็คือ 5 ยกกำลัง 3 นั่นเองนะคะเราเปลี่ยนจำนวนพวกนี้ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังแล้วเราก็เข้าสู่กระบวนการคูณกันของเลขยกกำลังได้เลยก็คือฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันฉะนั้นข้อนี้ฐานคืออะไรคะ ฐานคือ 5 เลขชี้กำลังก็คือ 2 บวกกับ 3 นั่นเองก็จะได้ 5 ยกกำลัง 5 นั่นเองนะคะดังนั้น 25 คูณกับ 125 ก็เท่ากับ 5 ยกกำลัง 5 นะคะ อีกตัวอย่าง จงเขียนผลคูณของ 216 คูณกับ 36 นะคะลักษณะตัวอย่างคล้ายกันนะคะก็ต้องเปลี่ยนจำนวนพวกนี้ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก่อนนะคะอย่างคลิปที่แล้วที่ครูแจ้งไปนะคะการเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังนักเรียนก็ใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะคะ ทีนี้มาดูจะได้เท่ากับเท่าไหร่226โทษทีค่ะ216เราเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก็จะได้6ยกกำลัง3ส่วน36เราเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก็คือ6ยกกำลัง2เมื่อเราได้ฐานของตัวตั้งกับฐานของตัวคูณเหมือนกันแล้วเราก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน นั่นเองก็จะได้6ยกกำลัง3บวกกับ2ก็จะเท่ากับ6ยกกำลัง5นั่นเองนะคะดังนั้น216คูณกับ36จะเท่ากับ6ยกกำลัง5นั่นเองค่ะ ไปต่อ ยังมีอีกตัวอย่างนะคะ ครูจะพยายามใช้ตัวอย่างให้มันครอบคลุมมากที่สุดนะคะ ในขณะที่นักเรียนทำแบบฝึกหัด นักเรียนจะได้มีแนวทางในการทำที่หลากหลายนะคะมาดูตัวอย่างนี้เขาบอกว่าอะไร จงเขียนผลคูณ 0.5 ยกกำลัง 21 คูณกับ 0.5 ยกกำลัง 39 นะคะ เหมือนเดิม ฐานคืออะไรคะฐานคือ 0.5 เลขชี้กำลังของตัวตั้งคือ 21 เลขชี้กำลังของตัวคูณก็คือ 39 เราก็นำ 21 บวกกับ 39 ก็จะได้ 0.5 ยกกำลัง 60 ดังนั้น 0.5 ยกกำลัง 21 คูณกับ 0.5 ยกกำลัง 39 ก็จะเท่ากับ 0.5 ยกกำลัง 60 นั่นเองนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ จงเขียนผลคูณ 0.03 ยกกำลัง 54 คูณกับ 0.03 ยกกำลัง 15 ก็ใช้วิธีการเดียวกันนะคะ ก็คือให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนั่นเองนะคะไปต่อรวดเร็วค่ะมาดูข้อนี้เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม เป็นทศนิยม ฐานเหมือนกันหรือยังคะ ฐานยังไม่เหมือนกัน นักเรียนจะต้องเปลี่ยนฐานให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก่อนนะคะ เปลี่ยนฐานให้เหมือนกันก่อนนะคะ ใช้วิธีเดิมก็คือแยกตัวประกอบนะคะ เราก็จะได้ 0.2 ยกกำลัง 19 อันเนี้ยอยู่ในรูปของเลขยกกำลังแล้วนะคะ ต่อไปเราก็เปลี่ยน 0.008 ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง ก็จะได้ 0.2 ยกกำลัง 3 เมื่อได้ฐานเหมือนกันแล้ว เราก็เปลี่ยน เราก็ดำเนินการคูณกันเลย ก็จะได้ 0.2 ยกกำลัง 19 บวกกับ 3 ก็จะได้ 0.2 ยกกำลัง 22 นั่นเองนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ทำวิธีการเดียวกันนะคะเห็นไหมคะ ยากไหมคะ การคูณกันของเลขยกกำลังไม่ได้ยากเลยนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ถ้านักเรียนตั้งใจฟัง ครูว่านักเรียนทำแบบทดสอบได้แน่นอนนะคะ ดังนั้น จากนิยามการคูณของเลขยกกำลังก็คือ a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n หรือจำง่ายๆ ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ในกรณีที่ฐานยังเป็นจำนวนเต็ม นักเรียนก็เปลี่ยนฐานให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก่อนนะคะ ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยว่าเราจะพอทำได้หรือเปล่าไปเลยค่ะ มาดูแบบฝึกหัด มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน เขาบอกว่าอะไรคะ ให้นักเรียนเขียนผลคูณของจำนวนในแต่ละข้อต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ครูว่าแบบฝึกหัดทั้ง 5 ข้อไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียน ศึกษาตัวอย่างที่ครูให้นะคะ แล้วนักเรียนแสดงวิธีทำเหมือนตัวอย่างออกมานะคะ กติกาเดิม เขียนลงสมุดนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่ง จะเป็นไลน์ส่วนตัว ไลน์กลุ่ม หรือจะเป็นเฟซก็ได้นะคะ ฉะนั้นคลิปนี้นะคะ ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะขึ้นหัวข้อเรื่องการหารเลขยกกำลังนะคะ ขอให้นักเรียนไปศึกษามาก่อนนะคะ งั้นคลิปนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ